มาทำความรู้จักกับรังสี UV กัน
UV ที่เราเรียกกันมีชื่อเต็มๆว่า รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสีเหนือม่วง ช่วงคลื่นความถี่ของรังสีอัลตราไวโอเลตเป็นรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการแผ่ของดวงอาทิตย์ ซึ่งมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง 100 ถึง 400 นาโนเมตร ความถี่อยู่ที่ 10 ยกกำลัง 15 ถึง 10 ยกกำลัง 18 เฮิรตซ์ ซึ่งตาของมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ มีคุณสมบัติไม่แตกตัว
การเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แสงอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV คือรังสีธรรมชาติที่มีแหล่งกำเนิดส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์เป็นหลัก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มนุษย์ก็ยังสามารถสร้างรังสีนี้ขึ้นเองได้ เช่นการทำให้วัตถุนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จนมากกว่า 2,500 องศาเคลวิน ก็สามารถทำให้วัตถุนั้นปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตออกมาได้ ลักษณะทั่วไปของรังสีอัลตราไวโอเลต รังสีอัลตราไวโอเลตหรือ Ultraviolet Radiation มีคุณสมบัติในการทำให้อิเล็กตรอนของอะตอมเกิดการเปลี่ยนระดับพลังงาน Electron Transition รังสีอัลตราไวโอเลตไม่สามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางที่หนาๆได้ แต่สามารถทำให้เชื้อโรคบางชนิดตายได้ ร่างกายของมนุษย์ก็เช่นกัน หากถูกแสงนี้เป็นเวลานานอาจเกิดอันตราย อย่างเช่น ผิวหนังไหม้เกรียม เยื่อบุลูกตาถูกทำลาย และอาจเป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนังได้
ประโยชน์ของรังสี UV 1. ช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีให้แก่ร่างกาย 2. สามารถนำรังสีอัลตราไวโอเลตไปรักษาโรคกระดูกและโรคผิวหนังบางชนิดได้ เช่น โรคด่างขาว โรคสะเก็ดเงิน โรคกระดูกอ่อนในเด็ก 3. เป็นแบล็คไลท์เพื่อตรวจสอบเอกสารสำคัญได้ 4. ใช้ในการวิเคราะห์แร่ต่างๆได้ 5. ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคภายในน้ำดื่ม อาหาร หรือเครื่องมือต่างๆ 6. นำรังสีอัลตราไวโอเลตมาประยุกต์ใช้ในการเกษตรได้